099ค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่ม
00
ด้านข้างของ
ทวนเบอร์นะคะ 099-000-3352
huawei Mate 20X นะคะ อาการก็คือปุ่มด้านข้างมันกดไม่ได้นะคะ
ซิมที่มากับตัวเครื่องพี่เอากลับด้วยนะน้อง
อันนี้เป็นปุ่มเก่าของ Mate 20X นะคะ นี่นะคะตัวที่มันเสียนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ปุ่มด้านข้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มด้านนอกนะคะ ตัวเก่าได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัว body ด้านข้างเนี่ยจะมีรอยขีดข่วนจากการใช้งานมาอยู่แล้วนะคะ
นี่นะคะปุ่มด้านข้าง
จะมีรอยตรงช่วงแถวๆนี้ตรงหัวชาร์จ แล้วก็รับขอบด้านข้าง
ปุ่มมันบุบนะคะ มันกดไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพี่เก็บชื่อตรงสีแดงข้างล่างเขียนสองใบจ้ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ เสียบ่อยนะคะ พวก Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ นี่นะคะ ของบางคนเนี่ยใช้งานมาหลายปีนะคะ มันก็อาจจะทำให้เสื่อมได้นะคะ ของบางคนนะคะ กดมันบ่อยๆ กดมันแรงๆ มันก็ทำให้เสียได้นะคะ หรือว่าของบางคนนะคะ มันช็อตนะคะ มันเลยทำให้กดไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพี่เก็บใบนี้ไว้ เดี๋ยวถ้ารู้ผลแล้วเดี๋ยวโทรหา
อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้กดได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ นี่นะคะ
ของลูกค้ามารับเครื่องใช่ไหมจ๊ะขอดูใบหน่อย
กดได้นะคะ นี่นะคะ กดได้นะคะ นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนปุ่มด้านข้างนะคะ ก็สามารถ ติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ
พอดีโทรหาแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีคนรับ